พระเอกดังซุ่มหมั้นเงียบ เผยฤกษ์แต่งหลังคบนาน หก ปี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของพระเอกหนุ่มคนดังที่ได้ตัดสินใจไปขอแฟนสาว เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่ออีกคนที่เป็นขวัญใจบรรดาสาวๆทั้งประเทศเลยทีเดียว ทำเอาเหล่าบรรดาเพื่อนๆและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มชื่อดัง ก๊อฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนา หลังจากคบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการถึง หก ปี ล่าสุดก็ขอแต่งงานแล้ว คูณปิยวดี หนุ่มก๊อฟเองก็เคยเปิดใจถึงประเด็นนี้ไปแล้ว และมีภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นของพวกเขาให้ได้ชมกันแล้ว ล่าสุด หนุ่มก๊อฟก็ได้เปิดใจว่า เรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้จัด แต่ไปขอน้องเขาแล้ว ไปพูดกล่าวกับพ่อแม่ว่า ขอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องจัดงานมาดูกันอีกที เหมือนพาผู้ใหญ่ฝั่งเราเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ฝั่งเขา พ่อแม่ฝั่งเขาน่ารักมาก เข้าใจการที่เราเป็นคนแบบนี้ เราชอบอะไรง่ายๆ และเขาก็ชอบอะไรง่ายๆ พิธีในวันนั้นผมคิดว่าคือการมั่น สำหรับฤกษ์แต่งงานน่าจะไม่เกินปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าแน่นอน สำหรับเรื่องลูกไม่ได้คิดว่าคลอดปีหน้าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะปีไหนเขาก็ลูกของเรา ถ้ามีไม่น่าจะเกิน หนึ่งถึงสอง ปีนี้